สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แล้วก็จะมาแชร์วิธีการหุงข้าวเหนียวอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ไมโครเวฟนะคะ การหุงข้าวเหนียวที่เมืองนอกนะคะและประยุกต์ใช้ เพื่อนๆก็จะเห็นนี้นะคะ หม้อประมาณแบบนี้แล้วก็อันนี้นะคะ เราเห็นของ ที่สวิตนะคะ แล้วก็เลยเอาลองมาประยุกต์ใช้ การแช่น้ำก็คือแช่ข้าวสารข้าวเหนียว เอ่อข้าวสารเหนียวไว้ประมาณหนึ่งคืน หรือว่าประมาณสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็ เอามาใส่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยมันจะจะเป็นรู หรือว่าเราจะหุงในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ทุกคนแช่น้ำไว้แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ไป หุงในไมโครเวฟเลยนะคะ อันนี้เราก็จะอร่อยกว่าในไมโครเวฟนะเราคิดว่า อร่อยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะรักแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.